อาหารของวันที่สองมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่า มื้อกลางวันนี้นะคะ ที่โรงแรมให้อะไรมานะคะ นี่นะคะเป็นหน้าตาอาหารมื้อกลางวันของวันที่สองในการกักตัวนะคะของไอรีนค่ะ นี่เป็นน่าจะเป็นหมูยอทอดนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราได้ทานเนื้อปลาแล้วค่ะ หลังจากที่ทานไก่นะคะ ช่วงนี้ที่เมืองไทยเนื้อหมูแพงใช่ไหมคะ ไอรีนทานไก่อยู่ที่แคชเมียร์นะคะ จนหน้าจะเป็นไก่อยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่วันนี้ได้ทานปลาค่ะ น่าจะเป็นผัดปลาสามรสหรือเปล่าคะ นี่เป็นอาหารไทยนะคะ ของวันที่สองที่เมืองไทยในช่วงกักตัวของไอรีนมาทานด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันกักตัววันที่สองของไอรีนณโรงแรมแห่งนี้แถวย่านบางนาค่ะ วันแรกที่ไอรีนมาถึงณโรงแรมแห่งนี้นะคะ ก็จะมีคุณพยาบาลนะคะ คอยทำ พี ซี อาร์ test ให้เราค่ะ และเขาก็จะให้เทอร์โมมิเตอร์นะคะ มาให้คนละอันแบบนี้นะคะ เพื่อเอาไว้ให้เราเช็คไข้เพื่อรายงานพยาบาลวันละสองครั้งด้วยกันค่ะจากคลิปก่อนหน้านั้นที่ไอรีนเคยแจ้งแฟนเพจไปนะคะ ว่าไอรีนได้ทำการ book ตั๋วนะคะกลับประเทศไทยไว้แล้วนะคะ จะบินกลับมาไทยในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่ว่ามีธุระด่วนค่ะ มีเรื่องด่วนที่ไอรีนจะต้องกลับไทยนะคะ เป็นการด่วน เพราะฉะนั้นไอรีนก็เลยต้องทำการเลื่อนตั๋วนะคะ แล้วก็ทำการลงทะเบียน Thailand Pass นะคะ แล้วก็ตรวจผล พี ซี อาร์ อะไรทุกอย่างในเวลาที่ฉุกเฉินมากๆเพื่อกลับไทยค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ผลตรวจ พี ซี อาร์ รอบแรกของไอรีนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ผลออกมาแล้วค่ะ เป็น negative นะคะ ทางโรงแรมอนุญาตให้ไอรีนนะคะ ลงไปนั่ง relax นะคะ ที่ล็อบบี้ได้ค่ะ เดี๋ยวไอรีนจะขอลงไปนั่ง relax พักนะคะ ไม่งั้นไอรีนจะต้องเป็นบ้าอยู่ในห้องแห่งนี้แน่ๆค่ะทุกคน เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรนะคะ กินนอนนะคะ เดินวนอยู่รอบห้องดูทีวีนะคะตอนนี้ไอรีนก็ออกมานั่ง relax อยู่ตรงล็อบบี้ชั้นล่างนะคะเพื่อนๆบรรยากาศของโรงแรมแห่งนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ต้องพักอยู่ที่นี่สิบวันด้วยกันนะคะทุกคน นี่นะคะ อาหารมื้อเย็นมาแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีผลไม้นะคะ เป็นแตงโมแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ มาค่ะ มาทานอาหารมื้อเย็นช่วงกักตัววันที่สองด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาอาหารของเรามื้อนี้คืออะไร ว้าว ทุกคนคะ เป็นของโปรดของไอรีนเลยค่ะ เป็นเมนูเส้นนะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยวนั่นเอง บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ แต่น้ำซุปมันเย็นแล้วค่ะทุกคน มันไม่ร้อนแล้วนะคะ มา มามกัน สวัสดีเช้าวันที่สามนะคะเพื่อนๆ ตื่นมาหน้าตาสโลสเลอีกแล้วค่ะ เพราะว่านอนไม่ค่อยหลับนะคะ นอนแปลกที่แล้วก็อยู่คนเดียวนะคะ มันก็รู้สึกเสียวๆนะคะ รู้สึกเหงาๆหงอยๆนะคะ เพราะฉะนั้นการหลับนอนนะคะ ก็เลยแปลกที่แปลกถิ่นนะคะ แล้วก็ สภาพร่างกายก็ยังปรับกับอากาศที่นี่ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็เหลืออีกเจ็ดวันแล้วนะคะ นั่งนับวันนับคืนนะคะ ให้ครบการกักตัวนะคะ ให้เสร็จในเร็ววันนะคะ เราจะได้กลับบ้านไปเจอหน้าครอบครัวของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรบ้างในวันที่สามนะคะ เมื่อกี้ออกกำลังกายไปแล้วนะคะ ตอนเช้า เดี๋ยวเราจะมาวัดไข้ในช่วงเช้าเพื่อรายงานพยาบาลกันค่ะ หนีบไปเลยนะคะ สัญญาณบีบดังแล้วค่ะ สามสิบห้านะคะทุกคน ไม่มีไข้ค่ะ ปลอดภัย สามวันนี้นะคะ อุณหภูมิในร่างกายของไอรีนก็อยู่ประมาณที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า กว่าๆประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าเราไม่มีไข้นะคะ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรคนสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ผมไม่มั่นใจว่าความไทยเองเนี่ยจุดเด่นคือความเป็นชนบท แต่เราจะทำความเป็นชนบทของไทยเนี่ยยังไง
ดูเรียบง่ายแบบสบายตา ประกอบกับต้นไม้แขวนที่ทำให้บรรยากาศสดชื่น ภายในร้านตกแต่งด้วยอุปกรณ์เครื่องครัวแบบไทยๆ ที่บางอย่าง
แน่นอนตัว เนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็เนื้อต่างๆที่ใช้เนี่ยก็จะมีโมโนโซเดียมที่เราหาได้นะครับ
กาแฟสดกาแฟเย็นแก้วแรกที่เมืองไทยค่ะ
แล้วก็เครื่องเองเราก็ใช้ เอ็ม เอส ดี นะครับก็ใช้โมโนโซเดียมกลูตา
ค้าในระดับกลางถึงระดับบนเนื่องจากวัตถุดิบของทางร้าน
กินกินนอนนอนนะคะนั่งนั่งนอนนอนดูทีวีวนไปนะคะเพื่อนๆ
ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีได้รับการรับรองความสะอาดทุกชนิด
ถึงเวลาก็ออกกำลังกายนะคะ ช่วงเช้าก็สวดมนต์นะคะ กลางคืนก็สวดมนต์ แล้วก็พยายามนอนแต่ก็นอนไม่หลับนะคะ จะประมาณช่วงเช้าเช้ามืดนะคะ ไอรีนถึงจะมานอนนะคะ เดี๋ยวเจอกัน ในวันที่สี่ค่ะ สวัสดีช่วงกลางวันนะคะ วันนี้ มื้อกลางวันนี้เราจะได้ทานอะไร เป็นผัดถั่วค่ะเพื่อนๆ ผัดถั่วใส่หมูนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มหนึ่งใบ แล้วก็มีนี่ ขนมข้าวต้มมัดนะคะ มาเดี๋ยวมาทานด้วยกันสำหรับมื้อกลางวันวันที่สี่นี้จ้า นี่นะคะ ข้าวมื้อเย็นวันที่สี่มาส่งแล้วค่ะ จะมีพนักงานนะคะ เอามาวางไว้ ที่โต๊ะหน้าห้องแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้ว พอได้เราได้ยินเสียงรถเข็นลากมา เราก็จะรู้ละว่าเขาเอาข้าวมาส่ง เราก็จะเปิดประตูออกมาดูมารับนะคะ ส่วนขยะเราก็จะเอา ไว้ข้างใต้โต๊ะนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีพนักงานมาเก็บมาเคลียร์ในตอนเช้าค่ะ วันนี้มีอะไรให้กินเนาะ นี่ค่ะเป็นอาหารมื้อเย็นวันที่สี่วันนี้นะคะ เป็นเนื้อไก่ผัดขิงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีกุนเชียงนะคะ มีผลไม้ตบท้ายเป็นแคนตาลูปค่ะ เดี๋ยวไอรีนขอทานข้าวมื้อเย็นก่อนนะคะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วค่ะ ทานข้าวไวมาก อยู่แคชเมียร์เราทานข้าวสี่ห้าทุ่มนะคะ บางวันเที่ยงคืนนะคะ อยู่เมืองไทยทานข้าวเย็นไวมากค่ะทุกคน ค่อยๆปรับตัวกันไปนะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวมื้อเย็นวันนี้กันค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ ก็เหลืออีกหกวันค่ะ ตอนนี้ก็ใจจดใจจ่อนะคะ อยากจะออกจากโรงแรมนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ กินกินนอนนอนนะคะ แล้วก็นอนจนตาบวมตุยหน้าบวมตุยแบบนี้นะคะ น่าเบื่อมากๆ แต่เราก็ต้องทนนะคะ ตามกฎกติกานะคะ ไม่ว่าจะเข้าประเทศไหนตอนนี้ก็คงต้องกักตัวนะคะ